จานมันเล็กๆมันกวนนะ
เปิดไงวะ น้องมาเปิดให้ดีๆดิ
กดสิ มันเปิดได้หรือยังถามน้องก่อนดีกว่า
น้องน้อง อันนี้เปิดได้ยังสุกยัง
ข้าวนี่ อ่ะอันนี้เปิดได้
เปิดได้แล้วอ่ะเปิดยังไงเปิดไม่เป็น
กุ้งอบวุ้นเส้น
เอาถ้วยมา
อ๋อหมุนก่อน
ขอ
อ๋อ thank you ขอบคุณค่ะ
ถ้วย
ใส่
อืม thank you
น้อง ช้อนส้อมมีไหม
นี่ค่ะ
ขอช้อนส้อมคู่หนึ่ง
พูดจานคุณยายมา
จ้ะ
จานให้คุณยาย
ไอ้นี่เก็บไปเลยไหมจาน
ไม่ได้จาน
คุณยายใส่คุณยายใส่ข้าวใส่ถ้วยหรือใส่จาน
ไอ้จาน เขาไม่ชอบกินกับพริก เอาจาน
ข้าวใส่ถ้วยใส่จาน
จานก็ได้ นี่นี่นี่ลูกใส่จานใส่ลูก
ไม่ได้ของแม่นั่นแหละแต่เดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นจานให้ปกติ
เรื่องของแม่นะ
อันนี้ของแม่ให้แม่ให้แม่เอาข้าวให้แม่ก่อน
จ้าจ้าจ้าได้ค่ะ อ่าอ่ะ
อ้าวทานเลย ไม่พอบอกนะข้าวอ่ะเดี๋ยวรอช้อนส้อมหรือกินไปก่อนก็ได้อ่ะช้อนอ่ะ
เบนเอามา
กินไปก่อนก็ได้รอช้อนส้อม อันนี้ข้าวอบมันแม่
ไม่ต้องเอาอะไรมาเอามาแต่ข้าว
อันนี้ไม่เผ็ดแม่
ช้อนส้อม
อืมเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวเขามาให้ อืม
แอนเอา แอนเอาเอาถ้วยมา
ข้าวอบมันแม่เดี๋ยวลูกจะทำให้กิน
ใช่
กินให้กิน อุ้ยร้อน เออเข้าท่า
บอกไปเอาไปทำที่บ้านให้กิน
อ้าวคุณน้อยน้ำมาไหม น้ำคุณแม่ในน้ำ ขอชิมหน่อยได้ปะ แล้วก็อร่อยพอประมาณ มันเปรี้ยวๆแม่ทานได้เลยทุกอย่าง วุ้นเส้นตัก เอาวุ้นเส้นไหม นี่ตักได้เลยใช่ไหม
อยู่ก็น่าดูนะ
แม่เอาตรงนี้เลยนะ
คนคนแม่คนตูดหน่อยคนตูดหน่อย
อันนี้ร้อนนะแม่วุ้นเส้น
เดี๋ยวตักให้คุณยาย
อันนี้อะไรอ่ะ กุ้งป่ะ
กุ้ง
อ่ะแม่ร้อนนะจ๊ะเป่าด้วย แล้วก็อันนี้เอาอย่างนี้ไม่มีพริกมันก็พอได้อยู่ ไม่เผ็ดมาก
ชิมก่อนกินได้เปล่า
แล้วก็อันนี้หมูผัด ถั่วลันเตา
อันนี้พริก พริกพริก
อร่อย
มันมีพริกอันนี้
ลองชิมก่อนว่าเผ็ดไหม